ได้ครับ เชิญเลยครับพระมหา
ก็พระอาจารย์ก็ปลื้มปิติมากเพราะว่าที่ได้รับรางวัลประธานก็คือรางวัลไตรสรณบูชาเสหพระเสมาสยามก็อาตมาก็เป็นลูกศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อแป๊ะก็ รางวัลที่ได้รับเนี่ยก็จะสานต่อเพื่อทำความดีเพื่อพุทธศาสนาทดแทนแผ่นดินไทย ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตามก็ฝากไปถึงญาติโยมก็ให้สู้สู้ต่อไปก็ให้เอาแบบอย่างที่พระอาจารย์มหาทำอยู่นะทุกวันนี้ถึงแม้ว่าใครจะด่าใครจะแช่งใครจะว่าเราไม่สนเราสู้ต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเอากลับไปคิดสู้ต่อไปเพื่อมีลมหายใจเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อทดแทนแผ่นดิน
ครับผมพระอาจารย์จะฝากอะไรถึงเอ่อ ที่บรรดาญาติโยมที่วัด
ก็
วัดที่พระอาจารย์อยู่แล้วก็วัดที่อาจารย์พัฒนาต่อ
ก็ก็นะ ก็ฝากญาติโยมณณปัจจุบันนะตอนนี้ประเทศไทยของเราขาดความสามัคคีก็อยากให้คุณโยมมีความสามัคคี อ่าก็มีลมหายใจก็ให้รักษาศีลภาวนาทำความดีต่อไปถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตามก็ขอให้เดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ร่ำรวยขอให้มั่งมีขอให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคุณโยมอาจเจริญพร
แล้ววัดคลองตะไคร้เหรอครับ
ส่วนวัดคลองตาคาก็ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนนะ ที่กำลังท้อใจกำลังเหนื่อยหน่ายใจก็ขอให้สู้ต่อไปทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรืองคิดอะไรให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง ทุกคนมีอุปสรรคทุกคนขอให้ก้าวไปให้ถึงที่สุดนะอาเจริญพรคุณโยม
ครับ ครับสาธุครับผม